แป๊บซี่ไม่ยอมให้เราไปนะ บอก จ่ายค่าผ่านทางมาก่อน ก็เลยจ่ายค่าผ่านทางให้สองลำ อ่ะ เราจะขี่แมงกะไซเราไป หาคุณตาลุน ไอเป็นคุณน้อยไอเป็นคุณน้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล บรึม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  แป๊บอยากมีเหลืองเหรอ ฮะแป๊บ โดดแทงเข่าเลยเหรอนักเลงเหรอวะ โอ้ ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ โอ้วันนี้ ได้ออกมาจากบ้านนะฮะ ออกมาขี่รถเล่น เหมือนกับพาแม่แม่ออกมาด้วย ครับตื่นเช้ามาก็ขี่รถออกมาด้วยกัน แงนแงนแงนมันเสียงสองจังหวะนะครับผม แต่รถเราสี่จังหวะนะ ยาวไปยาวไป เอ่อ คนละห้าบาทสิบบาทนะครับค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันนะที่ขึ้นรถมาด้วยกันนะครับ ห้าบาทสิบบาท เราก็มา เจอร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะฮะ แต่ด้วยวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เราก็เลยพักไว้ก่อน เป็นที่ผูกช้างนะครับเป็นที่ผูกช้างแล้วก็เป็น ที่ ฉีดยาหาหมอ เดือนละครั้งเดือนละครั้ง เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแม่เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไว้เลี้ยวขวา เอาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เอาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ยาวไปโอ้โห เราเจอคนแก่สองคนสุดขยันครับ คนหนึ่งกำลังเอา คริช้างทิ้งอยู่คริช้าง เออ ขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขน เสื้อก็ยังขาดขาดครับผม ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน จนน้ำล้นออกทางตา เออ ลูกหลานมีไม่ใช้นะครับผม อยากทำเอง
ใส่นะลูกหลานลูกหลานใส่
เอ้ยลูกหลานเสมี เอาเต็มบ้านอยู่
งานก็ไปงานลูกหลาน
อ๋อไปแล้วเดิน อายุเจ็ดสิบเท่าไหร่ เร็ว เจ็ดสิบเอ็ดสิบสองแล้วแหละ อ่า ตามมาตามมา โอ้โหพึ่งแบบ เก็บทำความสะอาดพายทองใบเสร็จ เพิ่งเก็บสะอาดทำเออโอ้ยพูดลิ้นรัว เพิ่งเก็บ เฮ้ยเพิ่งทำความสะอาดพลายทองใบเสร็จนะครับ เออ
แค่นี้ก็เหงื่อออกเลย
เฮ้ย แค่นี้ก็เหงื่อออกธรรมดาเนาะคนยังหนุ่มยังแน่นก็อย่างเงี้ยแหละ เหี้ย
เนี่ยที่ออกไปวัดน้ำบ่อมื้อนี้
เอ้ามันนี่พี่ไปวัดบ่
มื้อนี้ก็ออกวัด
ฮะ
ไปซอยวัด
วัดไหน
วัดใหญ่นี่
มันนี่ก็ไป ไม่ได้ไปไปกับดาว
ดาวบนแนวนั่นอาทิตย์
บ่ฮู้ครับ
เพราะว่าวันอาทิตย์
ไปหอมเขาอ่ะแหละ
ไปหาลูกก็ไปหาวันอาทิตย์เด้อบ่เขานะ
อ๋อ
ฮึฮึ ดาวเขาจะออกมือใด
จากเขา น่าจะล้างวันเกิดแล้วอ่ะวันที่ห้า นี้คุณตาจะไปช่วย วัดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมาล่ะ จะไปช่วยวัด วัด สร้าง
บูด
สร้างโบสถ์ มูลค่ายี่สิบแปดล้านบ่
นี่
ตอนนี้เพิ่งสร้างไป ห้าล้านใช่ไหมคุณตา
ยังไม่ได้ยังไม่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้
ทำใหญ่เกินละทีนี้ทำแค่ชั้นเดียวพอนี่สองชั้นอ่ะ
อ๋อ
ว่าเขาคิดยังไงเขาทำสองชั้น
อลังการงานช่าง
อ้าว มันมาจากไหนมันหัว
เฮ้ย ผู้จัดการ
มันหลักมาจากไหน
มาจากไหนอะ ไปกัดกับใครมาอีก
กัดดอก มานี่มันกัดกับคนง่ายๆดอกมันยอมเขาอยู่
มันกัดเออ เออออกเออเจ็บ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  อย่าบัวตูม ตาทองใบยังไม่ค่อยชอบหมานะ ช้าง ที่ถูกกับหมานี่หายาก แต่บ้านบ้านบ้านพี่เล็กนี่ถูกหมดเลยนะ
บ่เคยมีหมาแลนำดิ
บัวก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ คุณตาตรวจเบาหวานยังวันนี้
ตรวจเมื่อวานนี้ ได้ร้อยยี่สิบสาม
เออร้อยยี่สิบสาม ปกติไหมครับ
ปกติก็ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปเรื่อย
โอ้แสดงว่าอยู่ในปกติอยู่
ๆมันขึ้นขึ้นลงลง
ไม่ใช่ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ไม่ถึง
ถ้าห้าร้อยนี่
บางทีก็ แปดสิบเก้าอย่างนี้ไม่ถึงร้อยอย่างนี้
อืม
บนปลูกน้ำเขาใส่ขี้แล้วก็ทีนี้มันมันบ่ค่อยกิน เอามาให้มันกินเลย
กินแต่ใบวะ
มันเลือกกิน
มันบ่กินเห็นบ่ล่ะ
บอกว่าถ้ามันถ้าแรงแห้งไปนี่มันกินอยู่แต่จังซี่มันจะ
มันยังกิน
เลือกกิน
ตัดออกเอาต้นให้เขาไปปลูกให้มันเป็น เพราะว่าอยู่ประมาณให้สองโล พื้นข้างในก็ยังอยู่ประมาณโลนึงนะ ตัดเอาไปปลูก แต่ว่าหญ้าที่เราปลูกจังซี่ไปปลูกเกิดไว้จะได้
ครับ
มาถึงแรงอีกแล้ว
เออ
เอาปุ๋ยมาใส่หญ้าอีกใส่ต้นมด
หล่อนะหล่อนะภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับผม เกาะกันตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปจากโมงคุณตา
เที่ยงนี่แหละ
ไปตอนเที่ยง แล้วเขาไล่ได้ช่องไหนแป๊บซี่
ที่ หลายช่อง
ไล่โตป่ะ
นี่เอสเด้
ช่วยกันได้กี่บาทแล้ว
ไปซอยมันนั่นได้สาม ได้สามบาท
โมแมนไปช่วยวัดไหม
นั่นแหละ
วัดเดี๋ยวเงินจากบาทเหรอ
หมู่เฮาแต่หมู่เฮาไปนี่มื้อนั้นได้ สาม
อ๋อ อาจจะไปดู สงกรานต์ต่อนะครับ แต่ว่าอีกประมาณสักสิบนาทีแหละเดี๋ยวนั่งคุยกับคุณตาก่อน
หลายช่องเด้อา อาแซมกับซอย
แซมสันนะ
อ่าเส้นวันสลาวัน
อาแซมวันตะนู
อ๋อ
เห็นบ่ซอยกันไป
อาเอ็ดแน่
สวัสดีครับ